โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรากินเบเกิลกันแล้วเราก็มาที่ Tex Dome ที่อยู่ในห้างนะครับ ข้างรอมต้านะก็คือ ขับรถมาจอดที่ First Avenue แล้วก็เดินข้ามมานะเพราะว่าที่นี่ไม่มีที่จอดรถเราต้องไปจอดที่ First Avenue ก่อน นี้เราเข้ามาที่ Tex Dome กันแล้ว แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะแล้วก็มีเครื่องเล่นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆได้เล่นกันนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มคนแก่ก็ไปถ่ายรูปเล่นในเมืองเก่า แล้วก็กินคาเฟ่กันแต่เรามีเด็กเราก็เลย มา พิพิธภัณฑ์ดีกว่านะครับโอเคเราไปดูกันว่าท้องฟ้าเล่นอะไรกันบ้าง
อ๋อ ไหนดูซิ นี่ก็ ใส่ตรงไหนนะ ไอ้ใส่ตรงนี้ลูกใส่ตรงนี้
โอ้ใส่ลูกบอลเข้าไปเลย
ใส่เลยครับ
บุ้ง
ไปว่างระวัง
ว้าวเอาใหม่เอาใหม่มันเด้งมันเด้ง ใส่เลยลูกใส่เลย โอเคแล้วปิดไว้โอเค ไปยัง ติดอยู่ ติดอยู่ตรงนี้ ไปแล้ว ท้องฟ้าเปิดเลยลูก ชึบไปแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ขึ้นไปเลยโอ๊กแล้วถีบตัว
นี่คือคนที่สนุกกว่าเด็กนะครับ
เขี่ยขานิดนึง
นี่ เอาละครับ ยาแก้เมามีไหมครับ นี่แจ็คกะโรดไปเร็วขึ้นไปเร็วแจ็คกะโรด
ทำไมเธอเบาจังวะเมื่อกี้เราแรงมาก เมื่อกี้บิวดูแบบหัวเหวี่ยงหัวฟัดหัวเหวี่ยง
แจ็คกะโรดนี่ไงเร็วมาเอาแล้วครับสองคนครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくた。
เอาแล้ว เอาก้างมือก้างมือแจ็คกะโรดโอเค โอเค โอ้โหมึนหัวไหมครับ
ของเราเมื่อกี้โคตรโคตรแรงเลยอะ
โอ้มันลูกโลกลอยสูงเลยนะลูก ว้าว มันลอยได้ยังไงนะ
ถึงไหมครับถึงไหม
เย่ คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับคุณแม่ ไม่ไหวครับ โอ้โห ไม่ขยับโอเค เหนื่อย ไหนคุณพ่อลองดูซิ โอ้นั่นเป็นเงาอะน้ำผ่านเงาท้องฟ้าไม่ได้เห็นไหมครับ
ลูกไปยืนยกมือยกมือ เห็นไหมว่ามันติดอยู่ในแขนลูกเห็นไหมยกสองข้างเลย โอ้
ว้าว
ได้สีลุงเลย
สวยนะ
มันจะมีเป็น underwater แต่ว่า
โอ้สวยนะตรงนี้เนี่ย H I J K L M N O P ไหนก่อน อุ้ยสีอะไรอ่ะ สีส้มโอเคเปลี่ยนอันไหม สีเขียวโอเค
ปีกขวาสุดลูกขวาสุดจะเป็นสีแดง
มา สีแดงขวาสุดอันนี้อันนี้อันนี้ อูด สีขาว เขียวแดง อูด โอเค เห็นไหมลูก
ไม่อยากให้มัมถูกสับ
ไม่เอาไม่เอามัมสุกสาบอ๋อโอ้พ่อหนุ่มอบอุ่น
โอ้ยมือมัมขาดใช่ไหม
ไปลูกไป
อุ้ยมือมัมขาดหรือเปล่า
เดินข้ามตึก เว้อสูงมากเลย โอ้ตึกสูงมากเลย ฮึบฮึบโอ้ยผมจะถึงแล้วจะ finish แล้วลูก อีกเดียว ฮึบ ฮึบเย้
เอาเงิน
คนยาโอ้คนวิ่ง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 
วิ่ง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 
โอ้คนวิ่งคนวิ่งคนวิ่ง โอ้เห็นเป็นคนวิ่งเลย
เชวินเห็นคนวิ่งไหมข้างในอ่ะเชวินเห็นไหม
ไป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 เล่นอย่างอื่นไปลูกไป นี่ชั้นสองด้วยลูก
ไปชั้นสอง
ได้ลูกแม่เราไปทางนี้กันไปไปไป let's go ว้าวสูงเลยมีอะไรบ้างเนี่ย มีโอ้ผมปั๊มหัวใจครับ เดี๋ยวพ่อจะลอง เฮ้บ พอร้องเร็วกว่าจิกจิกบบบกำจิกบเปียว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  จิกกูจิกกู สนุกไหมลูกได้ยินเสียง ปะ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  Are you ready? Are you ready? Okay, let's sing a song together. What song? E I E I O. E I E I O. They had some cow, E I E I O. Little moo moo here, little moo moo there, here moo there moo everywhere moo moo. ได้ยินเสียงท้องฟ้าร้องเพลงอ่ะดิ A I E I O สิ มันไกลอะครับท้องฟ้าพูดแล้วมันเนี่ยมันมีเครื่องสีส้มเนี่ยมันทำให้เราพูดไกลๆกันได้นะ เนี่ยมันเป็นเสียงเราเนี่ยทะลุสะท้อนผ่านไปอะลูก ว้าว ผมมีไฟฟ้าครับ
จับใหม่แล้ว
โอ้โห ไฟฟ้ามาที่มือของผมเลย
ลองขยับมือสิลูก ขึ้นลง จับข้างบนสูงๆก็ได้
ดักจับแบคทีเรียในจมูกครับ จับเชื้อโควิด ชึบ นี่ เออชึบ โอ้โห สีแดงมาแล้ว โอ้ ไม่ทัน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เร็วๆวิ่งกลับไปแล้ว
โอเค
ไม่เป็นไร เมื่อกี้แม่ก็แพ้
ใช่ สีแดง สีแดง โอเค
ไม่เราแพ้
<laughs> มันยาก
ใครก็ได้ take photo ให้หน่อย
ส่งตัวแทนประเทศไทยขึ้นไป บนอวกาศแล้วนะ
เฟิร์นจับแน่นๆนะให้เขารู้ว่าเราเล่น weight มา
ไม่ขึ้นไม่ถึง <laughs> ปล่อยก่อน
โอ้มันหนักนะเพราะมันต้องลากน้ำหนักตัวเองอะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
อุ้ย เฟิร์น
ธัสสะ
โอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เออ
เฟิร์มขึ้นไปในสเปซแล้วนะ
อุ้ยสูงมากเลยอะเฟิร์น
ฉี่แตกหรือเปล่าเดี๋ยวว่า
No, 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 no.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
เอาละครับ เราก็เข้ามาใน Dinosaur Research Center อีกกันอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ แต่รอบที่แล้วเราไม่มี DJI Osmo วันนี้เราต้องถ่ายกันหน่อย ท้องฟ้าบอกผมอยากเข้ามากเลย แต่คุณแม่ไม่เข้าแล้วล่ะครับ เพราะว่าคุณแม่ เข้ามาแล้ว ผมพาท้องฟ้าเข้ามาเอง มากับครอบครัวนู่น มิวโอ๊กเชอร์วินนะครับ ไปเราไปดูกันต่อ
จังเลยอ่ะ
ตื่นตื่นตื่น
ไดโนซอรัส
โอ้กระดูกใหญ่มากเลยลูก
ไดโนซอรัส
สไปโนซอรัสลูก ว้าว อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เขาคุยกับเชวินน่ะ
เอาเขาคุยกับท้องฟ้าหรือเปล่าครับ โอเค มีตัวออกมาไหม อ๋อ ใช่ครับ เป็น stage นะลูก stage 1 2 3 4 5 โอ้ baby ตัวใหญ่เลยลูกเห็นหรือยัง นี่ baby ตัวใหญ่เห็นยัง โว้
But sadly, for safety of these they only have a brain the size of walnut. Just that small. Right now, this is one of the dinosaurs that we have here. If you want to see a lot more dinosaurs, you can follow my friend over there to the dinosaur park. So that's all from me. Thank you.
Thank you. บ๊ายบายน้องบ๊ายบาย
นี่
โอ้โหตัวสูงมากเลยไหมลูก เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ ตัวไหนสีเหลืองครับ อ๋อโอเคคอยาวเป็นสีเหลือง เมื่อกี้เข้าไปในห้องเป็นไงบ้างลูก น่ากลัวไหม
ไอ้ก็กินไอ้ก็ตาสีเหลือง
โอ้โหไทเท่าก็สีเหลืองเหรอ
เพราะว่าตามันเป็นสีเหลือง
อ๋อเป็นสีเหลืองเหมือนกันเลย
ทำไมตามันเป็นสีเหลืองอ่ะ
มันอาจจะเป็นสายพันธุ์มันก็ได้ลูก มันก็เลยเป็นสีเหลืองลายงำนิ้วปะเนี่ย โอ้ acting แอค โอ้ T-Rex ตัวเบิ่มเลย มันจะสู้กับตัวสไปโนซอรัส ว้า เฮ้ยแล้วมีเทราโนดอนด้วยลูก ใช่ น่ากลัวแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรมันเข้ามาหาเราไม่ได้ และมื้อเที่ยงนะ เวลาเกือบบ่าย 3ของเรานั่นก็คือ food court ครับผมที่ห้าง ท้องฟ้ากินอะไรครับ ท้องฟ้ากินข้าวไข่เจียวกับ หมูฝอย หมูแผ่นของป้าดาวเป็นข้าวผัดต้มยำ ของน้ามิ้วเป็น โอ้โห สปาเกตตี้นะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่า ของผมเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับเนาะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอุ้ยแข่งกันกินแข่งกันกิน
ไปหมดก่อนไปหมดก่อน
ของแดดแดดเป็นปลา
แดดเป็น fish and chips
fish and chips นะครับ ส่วนของแม่เป็นชาก๋วยเตี๋ยวนะครับ ของคุณพ่อก็เช่นกัน วายคุณแม่ไปเอาให้แล้ว โอ้ คุณภรรยาดีเด่นเลยนะเนี่ย
ไม่ชัก
เอาเร็วครับหนึ่งคำเร็วนะเฟิร์มถ่ายรูปอยู่เร็ว อ่ะ อ้ำ
Big bite เลยเยเวน นิดเดียว
มันมีสีเขียวนิดนึงลูก
นิดเดียวนิดเดียว
หาป้าดาวออกให้แล้วกินได้เลย อุ้ย อ้ามมีท้องฟ้าขึ้นนำแล้ว อร่อยใช่ไหมครับ ใช่โอ้ โหจะกี่คำหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โห สุดยอดนำไปแล้ว กินต่อก่อนนะลูกเนาะ บ๊ายบาย และนี่คือ spot สุดท้ายของเราก่อนกลับไทยนะครับ ถ่ายรูปกันริมทะเล รูปหมู่ธีม กางเกงยีน ยืดยีน นกเต็มเลยครับ เชอร์วินกำลังตื่นเต้นมาก หนึ่ง สองสามวู้
เข้าไปเลย
ไป